มาปกป้องกันใหญ่นะครับนะนะปกป้องนายใหญ่กันใหญ่เลยบอกอย่าเอ่ยชื่อเจ้าของพรรคนะอย่าเอ่ยชื่อนายใหญ่นะ นะครับ <coughs> นะครับก็ออกมาใหญ่นะครับถ้าเกิดยังมีชื่อนายใหญ่อยู่ก็ไม่ต้องอภิปรายหรอก นะครับไม่ได้ห้ามสะกิดเจ้านายคนนี้เขาดูแลพวกเราดีลูกน้องคุณทักษิณนะ นะครับมันก็ทำให้พี่น้องประชาชนก็เริ่มสงสัยแล้วเอ๊ะตกลงทักษิณนี่เป็นเจ้าของพรรคตัวจริงเป็นนายกตัวจริงหรือเปล่าทำไมพวกหลิวล้อ ถึงออกมาว่าอย่าเอ่ยชื่อนายใหญ่นะนายใหญ่ไม่ได้เกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินนายใหญ่นายใหญ่ไม่ได้เป็นคนบริหารประเทศ แต่พฤติการของนายใหญ่สทรคือเสือกทุกเรื่อง มันก็ทำให้พี่น้องประชาชนเชื่อว่าทักษิณคือคนบริหารประเทศลูกสาวก็คือแค่นอมินีนะตามความเข้าใจของพี่น้องประชาชนและพรรคฝ่ายค้านเขามองแบบนั้น ดังนั้นเขาเลยต้องมีการพาดพิงนายทักษิณนะครับนะเอ่อนะครับและนายทักษิณจะไปกลัวอะไรนะครับ นะก็ต้องต้องต้องพร้อมที่จะชี้แจงอ่ะก็เราเป็นสทรเนี่ย ก็เราพูดเองเนี่ยนะคุณทักษิณพูดเองว่าเป็นสทรจะไปกลัวอะไรครับ นะไม่ต้องกลัวนะครับคุณทักษิณนะครับคุณเป็นอดีตนายกมาแล้วคุณก็เป็นสทร นะสทรคือเสือกทุกเรื่องแล้วคุณก็ไม่ได้เป็นคนนอกแต่ลูกน้องคุณเนี่ยข้าทาสบริวาร นะหลิวล้อคุณเนี่ยก็โอ้โหพยายามจะปกป้องเหลือเกินนะครับยิ่งปกป้องมากคนก็ด่าทักษิณมากจริงๆถ้าผมเป็นทักษิณนะผมบอกเลยให้มันเอ่ยชื่อไปแล้ว นะเราไม่ได้ทำผิดอะไรจะไปกลัวอะไร เราก็ชี้แจงได้ไม่จำเป็นต้องชี้แจงในสภาพอเขาพูดเสร็จเราก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าว นะคนอย่างทักษิณสามารถเรียกนักข่าวมาชี้แจงได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นชี้แจงในสภาไม่ได้ก็ชี้แจงนอกสภาจะไปกลัวอะไรทักษิณ อย่าใจเสาะอย่าขี้ขาดเลยนะในเมื่อ เราก็มั่นใจว่าเราเป็นคนดีไม่เราจะไปกลัวอะไรล่ะครับ ฝ่ายค้านเขาจะอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกและพาดพิงมาถึงพ่อนายกจะไปกลัวอะไร นะครับถ้าวันนี้ทำถูกต้องพรุ่งนี้ไม่ต้องกลัวอะไรก็ฝากท่านนายกทักษิณไม่ต้องกลัวครับ นะยิ่งถ้าทำแบบนี้ลับๆล่อๆนะแล้วก็ให้หลิวล้อบอกว่าอย่าเอ่ยชื่อนะเอ่ยชื่อนายก็ไม่ได้นะใช้คำว่าลุกหนีก็ไม่ได้นะ อ่าอะไรต่างๆไม่ได้นะกระแนะกระแหนไม่ได้ เปราะบางเหลือเกินนะตระกูลชินวัตรอย่าเปราะบางเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทนการตรวจสอบ ปล่อยให้อภิปรายไปเถอะครับ นะท่านประธานสภาก็ท่านก็แบบโอ้ถ้าไม่เอาชื่อนายใหญ่ออกเนี่ยนะครับก็จะไม่รับการบรรจุก็ระวังนะครับเห็นได้ข่าวมีเรืองไกรก็จะไปร้องที่ปปชนะครับว่าการไม่รับ นะครับบรรจุ นะญัตติไม่อภิปรายไม่ไว้วางใจนายกเนี่ยดีไม่ดีเดี๋ยวจะกลายเป็นผิดจริยธรรมนะครับถ้าผิดจริยธรรมนี่เล่นการเมืองไม่ได้ตลอดชีวิตนะส่งศาลฎีกานี่จบไปเลย ลูกความผมก็โดนไปแล้วนะครับ กรณีโดนข้อหาตบทรัพย์อะไรเนี่ยก็ผิดจริยธรรมเนี่ยก็ไม่สามารถเล่นการเมืองได้ตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วย ก็เรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบกัน นะครับอันนี้ก็คือเรื่องแรกที่จะมา เล่าสู่กันฟัง นะครับนะเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะฮะนะครับก็คือเรื่องการเมืองว่าเนี่ยแค่อภิปรายนายกเนี่ยแม่งยังยากเลย จะกลัวอะไรกันนักกันหนาก็ฝากนายกนะครับยิ่งบอกว่าคน Gen Y จะไปกลัวอะไร เหมือนผมเนี่ยผมโดนวิพากษ์วิจารณ์ทุกวันทัวร์ลงทัวร์ลงทุกวันทุกวันก็ช่างมันไปนะครับอะไรถ้าเราไม่ได้ทำผิดเราก็ปล่อยไป มันด่าก็ด่าไป อันไหนที่เขาพูดมาวิพากษ์วิจารณ์ถ้าเป็นประโยชน์เราก็เอาไปไง เอามาคิดมาแก้ไขปรับปรุงตัวเองก็แค่นั้นนะ นะเราอยู่ในโลกปัจจุบันเนี่ย เนี่ยตอนนี้ยุค ห้าจี เนี่ยแม่งจะกลายเป็นยุค เอ ไอ แล้วมาเช้าดูข่าวต่างประเทศเขาบอกประเทศจีนเนี่ยให้นักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมเนี่ยเรียนเรื่อง เอ ไอ แล้วนะ ของเรายังใช้กระดงกระดาษอยู่นะครับข้าราชการเราก็แม่งก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเช้าชามเย็นชามเนี่ยควรจะยุบยุบทิ้งไปข้าราชการ นะครับยุบยุบทิ้งไปเหมือนอเมริกาเนี่ยอีลอนมัสก์แม่งสั่งเลยนะฮะ ข้าราชการเนี่ยยุบทิ้งไปสักครึ่งหนึ่งเหลือสักครึ่งหนึ่งพอแล้ว นะครับมันเป็นภาระค่าใช้จ่ายงบประมาณในแต่ละปีภาษีที่เก็บได้ส่วนใหญ่ก็ต้องไปจ่ายแต่เงินเดือนข้าราชการ นะครับนะจ่ายเงินเดือนข้าราชการสวัสดิการต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องยุบไป ไอ้ที่จ้างไปแล้วไม่เป็นไรแต่ว่าต่อไปไม่ต้องรับแล้ว และอันไหนหน่วยงานไหนได้ยุบได้ก็ยุบไปนะครับนะครับให้มันเหลือน้อยๆอเมริกายังเหลือครึ่งหนึ่งเลยอเมริกายังบอกเลยว่าข้าราชการนี่แม่งเยอะไปเช้าชามเย็นชามขนาดอเมริกาเขายังไม่เอาไว้เลย แล้วประเทศเราเนี่ยโคตรยากจนยากจนเลยก่อนหนี้ทุกวันนะครับ นะของเรานี่ยิ่งจนยิ่งแจกนั้นเห็นมีข่าวบอกจะแจกอีกแล้ว อายุสิบหกปีขึ้นไปเดี๋ยวจะแจกอีกสองล้านคนแล้ว นะมันจะเอาเงินที่ไหนมาแจกมันเหมือนเราว่าประเทศก็เหมือนบริษัท บริษัทจนขาดทุนแต่ไปกู้เงินมาแจกเนี่ยมันยังไงนะ นะครับแจกไปแล้วเนี่ยเท่าไหร่ล่ะ เท่าไหร่อ่ะแสนแสนแปดหมื่นล้านหรือเท่าไหร่อ่ะนะครับแล้วก็เป็นไงไม่เห็นกระตุ้นเศรษฐกิจเลยพายุหมุนพายุหมุนกระแทกแล้วก็แทกอีกนะกระแทกครั้งที่หนึ่งกระแทกครั้งที่สองกระแทกครั้งที่สาม นะครับเวลาเขาพูดเขาบอกนะกระแทกกระแทกกระแทกวันนี้แจกไปไม่เห็นกระแทกเลย เศรษฐกิจก็ย่ำแย่เหมือนเดิมนะครับนะไม่มีอะไรดีขึ้นของก็แพงแพงแพงเนี่ยขนาดใส่เงินเข้าไปกระแทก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  นะครับกระแทกเข้าไปพายุหมุนเป็นยังไงล่ะหมุนที่ไหนล่ะครับ นะประเทศจะเจ๊งอยู่แล้วเพราะนั้นก็ฝากรัฐบาลนะครับประเทศเรายากจนก็อย่าไปแจกเลยครับเพราะเรามันยากจนประเทศเราคนจนมันต้องประหยัด ไม่ใช่เอาเงินไปแจกชาวบ้านเขาแจกลูกแจกหลานนะครับสมมติว่าเศรษฐกิจไม่ดียากจน เราก็ไปกู้เงินมาแจกเอาเงินที่ต้องเก็บไว้ยามจำเป็นไปเที่ยวแจกลูกแจกหลานใช้เลย ผมว่ามันไม่ใช่นะ นะครับคนที่แจกคือพรรค เพื่อไทยเนี่ยก็ได้ประโยชน์เต็มๆนะบางคนก็บอกว่าใช้เงินภาษีหาเสียงล่วงหน้าหรือเปล่า นะครับผลงานแก้เศรษฐกิจไม่มีก็แจกเงินแจกไปใครได้รับแจกก็ต้องเลือกพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าเขาตั้งคำถามแบบนี้ในฐานะผู้เสียภาษี นะครับผมเองก็เสียภาษีนะและภาษีในประเทศไทยเนี่ย นะเขาบอกมีคนตั้งเท่าไหร่นะทั้งในระบบนอกระบบตั้งสี่สิบกว่าล้านเนี่ยเสียภาษีแค่สิบล้านก็คือผมเนี่ยเสียภาษี นะเขาบอกประเทศเราเนี่ย ประเทศอยู่ได้โดยชนคนชั้นกลางคนชั้นกลางคือคนที่ต้องรับภาระภาษีทั้งหมด เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มีเงินดงเงินเดือนนะครับนอกนั้นก็คนจนคนจนไม่ต้องเสียภาษีเพราะรายได้ไม่ถึง นะครับแต่ว่าก็ต้องเอาเงินคนชั้นกลางเนี่ยเงินภาษีเนี่ยไปแจกคนจน นะครับแทนที่จะสอนวิธีการทำมาหากินให้กับคนจนจะเอาเงินไปแจก นะครับนะนะประชาชนไม่ใช่ขอทานนะครับคุณสังเกตไหมไอ้สะพานลอยเนี่ยขอทานเนี่ยขอเท่าไหร่มันก็ไม่มันก็ไม่คิดทำมาหากินก็ขออยู่นั่นเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าเอาเงินไปแจกประชาชนเลยมันไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจเลยแจกไปแล้วก็ยิ่งแย่ ธนาคารโลกเขาก็เตือน ไอ เอ็ม เอฟ ก็เตือนเราก็ไม่ฟังเลยประเทศเรา อันนี้ก็เรื่องแรกเขาอยากจะฝากนะฮะแล้วก็ข้าวของแพงเนี่ยยังไม่เห็นมีนโยบายนะผมพูดทุกวันเนี่ย นะท่านนายกจะทำไงครับข้าวของแพงครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับไปคุยกับเจ้าสัวหน่อยทำยังไงข้าวของแพงไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างแพงทำยังไงครับค่าแรงก็ถูกครับประกันสังคมก็มีปัญหาครับ นะครับตอนนี้ก็มีความสงสัยว่าเงินทุนประกันสังคมเอาไปทำอะไรนะครับเนี่ยวันนี้เขาก็จะมีการประท้วงกันแล้วสสพรรคส้มสสไอก็จะพาคนผู้ประกันตนจำนวนมากเนี่ย ไปประท้วงกันที่หน้าสำนักงานประกันสังคม นะครับเนี่ยนะวันนี้นะฮะก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะครับเขาก็สงสัยนะครับว่า นะเงินทุนประกันสังคมเนี่ยไม่ต้องรอยี่สิบห้าปี นะครับเงินก็กองทุนจะหมดจะเจ๊งหรือเปล่าการลงทุนผิดพลาดไหมข่าวต้องนำเสนอเรื่องพวกนี้ รัฐบาลว่าไงนายกว่าไง นะครับรัฐมนตรีแรงงานว่าไงครับ อันนี้คือเรื่องใหญ่เรื่องโตนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ พี่น้องว่าไงแต่ประกันสังคมเนี่ยแล้วก็บัตรทองอีกบัตรประกันสุขภาพอีก นะครับตามโรงพยาบาลอย่างเช่นแม่สอดนะครับ หมอหนึ่งคนรับผิดชอบคนไข้เจ็ด เจ็ดพันคนเนี่ยต้องลาออกอะไรต่างเนี่ย เราหาเงินไปจ้างหมอจ้างพยาบาลดีไหม นะครับเรื่องพวกนี้ไม่ค่อยมีการนำเสนอข่าวเลยเรื่องใกล้ตัวชีวิตเรา นะนะครับต้องนำเสนอข่าวนะครับเนี่ยหมอคนหนึ่งคนไข้ เจ็ดพัน คน นะมันจะทำยังไงนะครับจะรักษากันไหวเอาเงินไปจ้างหมอดีไหมไม่ต้องไปแจกหรอกครับ เป็นแสนล้านแสนล้านเนี่ยเอาไปจ้างหมอหมอพยาบาลเนี่ย การแจกก็คือการเหมือนการ หาเสียงล่วงหน้าหรือเปล่าโดยใช้เงินภาษี นะครับมันก็ไม่เป็นธรรมกับพรรคฝ่ายค้านและพรรคอื่นนะก็ฝากด้วยนะครับ นะครับอะไรต่างๆพี่เดพูดดีก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะฮะไม่ใช่ดูก็อย่างเดียว แสดงความคิดเห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับดีไหมครับ นะครับนะนอกจากนั้นก็เรื่องยาเสพติดครับ เต็มบ้านเต็มเมืองครับเมื่อกี้นี้มีคนโทรมาจากทางภาคอีสาน นะครับเขาบอกว่าลูกเขาโดนจับ นะมียาบ้าประมาณสองร้อยเม็ด แล้วก็ตำรวจนะบุคคลซึ่งอ้างเป็นตำรวจก็เรียกเงินให้ลูกโทรหาแม่ ให้ลูกโทรหาแม่โทรโทรศัพท์หาเงินมาจ่าย นะครับนะนะเขาเล่าให้ฟังทางภาคอีสานผมไม่บอกแล้วกันนะมีบุคคลอ้างตัวเป็นตำรวจ ซึ่งจะเป็นตำรวจจริงตำรวจปลอมไม่รู้เขาบอกตอนนี้เขาจับลูกคุณแล้วนะมียาบ้าอยู่สองร้อยเม็ด นะถ้าอยากให้ปล่อยตัวไม่ต้องไปฝากขังก็ หาเงินมาจ่าย สองหมื่น บาท นะสองร้อยเม็ด สองหมื่น บาทเขาบอกว่าอีกคนนึงนะเขามีเจ็ดเม็ดนะเม็ดละพัน จ่ายเม็ดละพันนะเจ็ด เจ็ดเม็ดก็ เจ็ดพัน บาทอันนี้บุคคลซึ่งอ้างตัวเป็นตำรวจซึ่งไม่รู้ว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าทางภาคอีสานนะครับนะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัด อ่าเขาเรียกอะไรจังหวัดศรีสะเกษ แถวแถวกันทารักษ์เขาว่างั้นนะก็ผู้การฟังอยู่ก็ลองไปดูสินะที่กันทารักษ์ศรีสะเกษมีไหมมีตำรวจไปจับ ยาบ้ามาไหมวัยรุ่นอายุสิบแปดปีกว่านะนะผู้การผู้การที่อ่าอ่าศรีสะเกษลองไปดูสิแถวแถวกันทารักษ์อ่ะชาวบ้านเขาร้องเรียนมาจับลูกเขาไปอ่ะ นะครับมียาบ้าอยู่เท่าไหร่นี้เจ็ดเม็ดไอ้มียาบ้าสองร้อยเม็ดอีกคนมีเจ็ดเม็ดปล่อยไปเรียบร้อยแล้วเม็ดละพันรวม เจ็ดพัน จริงไหมมีคนอ้างตัวตำรวจผู้การฟังพี่เดย์อยู่ไปดูหน่อย กันทารักษ์ศรีสะเกษ นะครับนะก็นะเราก็ไม่รู้ตำรวจจริงตำรวจปลอมนะ ที่ร้องเรียนมาเป็นเรื่องจริงหรือปลอมเราก็ไม่รู้แต่เขาร้องเรียนมา ผมก็เอาเบอร์โทรศัพท์เก็บไว้แล้วนะครับก็ลองไปดูนะผมก็แนะนำให้เขาไปไปร้องผู้การจังหวัดให้ไปร้องศูนย์ดำรงธรรมเพราะมีการเรียกเงินเรียกทองกันพอไม่จ่ายตังค์ก็พาลูกเขาฝากขัง มาสิบแปดปีไปค้ายาบ้า นะครับ นะคนที่ร้องเรียนมานี่ก็เป็นข้าราชการนะครับผู้หญิงนะ นะครับเขานะลูกแม่รับราชการลูกค้ายาบ้า นะครับก็ต้องระมัดระวังนะวัยรุ่นสมัยนี้ก็เลือกทางเดินอะไรที่มันไม่ถูกต้องนะครับนะต่อไปก็เรื่องมิจฉาชีพนะครับวันๆนะส่งมาทาง Facebook ส่งมาทางอะไรต่างๆเยอะแยะติ๊กตง ติ๊กต็อก ระมัดระวังกันหน่อยนะครับพี่น้องครับนะเยอะแยะไปหมดนะครับเดี๋ยวนี้นะแล้วก็เรื่องปล่อยเงินกู้ทวงหนี้นอกระบบก็เยอะ พี่น้องครับใครเจอปัญหาอะไรก็โทรศัพท์มาส่งข้อความมาแลกเปลี่ยนกันนะ นอกระบบเต็มไปหมดรัฐบาลก็แก้อะไรไม่ได้ครับขึ้นทะเบียนก็รัฐบาลก็แก้อะไรไม่ได้ไม่สามารถปราบนายทุนนอกระบบได้เต็มบ้านเต็มเมืองฝากนายกนะครับไปดูแลนะครับหนี้นอกระบบยังเยอะเหมือนเดิมครับ ทวงกันหนักครับ ดอกก็โหดทวงก็โหดทำร้ายร่างกาย นะฝากเจ้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองทำงานด้วยนะครับ นะครับเวลาเขาไปแจ้งความมาช่วยไปจับไปอะไรด้วย หลายๆคนต้องหนีออกจากบ้านนะพอเป็นหนี้นอกระบบนะเยอะแยะนะฮะใครมีปัญหาแก้ไม่ได้ก็บอกไม่ต้องถึงขนาดต้องไปทำร้ายตัวเองจนถึงตาย นะ นะมีอะไรที่มันแก้ปัญหาไม่ได้ก็ พิมพ์มา inbox มาหนี้นอกระบบก็เจรจาจ่ายต้นเขาไปก่อนดอกไม่มีก็เจรจาถ้าไม่ไหวก็ไปที่ศูนย์ดำรงธรรม นะครับศาลากลางหรือไม่ไปที่โรงพักไปที่สำนักงานอัยการก็จะมีคนช่วยเจรจาให้ นะครับนะวิธีการเจรจาก็คือจ่ายต้นไปก่อนดอกก็ทยอยไปนะครับแต่ถ้าเกิดจะเบี้ยวเขาเลยต้นก็ไม่จ่ายดอกก็ไม่จ่ายก็จะนะระวังก็จะรับประทานลูกปืนไป นะครับเพราะฉะนั้นเงินก็ต้องคืนเขาคืนมากคืนน้อยก็ต้องคืนอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะครับเข้าใจนะ นะครับต่อไปก็เรื่องการคืนรถไฟแนนซ์โอ้โหไฟแนนซ์ตอนนี้คืนทั้งวันครับไม่มีที่จะจอดรถแล้ว ไฟแนนซ์ก็มาอยากจะรับรถคืนนะครับการจะคืนรถเราค้างค่างวดงวดสองงวดก็ไปชำระให้มันทันหลังจากนั้นก็เอารถไปส่งมอบ ถ้าไม่รู้จะส่งมอบยังไงก็ไปจ้างทนายเขียนหนังสือส่งมอบฉบับละ สามพัน ห้าพัน ทนายใกล้บ้านท่านไปจ้างเลย นะช่วยเขียนหนังสือส่งมอบคืนรถให้หน่อย นะครับมีสัก สามพัน ห้าพัน ก็เจรจากับเขานะครับทนายเขาก็ทำหนังสือให้แนบเอกสารแนบอะไรต่างๆก็ เราก็นำไปคืนนะฮะคืนรถก็จบไปเขาฟ้องเราไม่ได้แล้ว ถ้าขณะที่คืนเราไม่มีความรับผิดเรื่องค่างวดค้างชำระ ก็ติดต่อทนายใกล้บ้านท่าน นะครับทำหนังสือนะครับเกี่ยวเรื่องการคืนรถนะครับนี่ก็เล่าให้ฟังนะครับเรื่องต่อไปก็เรื่องผู้ค้ำประกัน นะผู้ค้ำประกันก็มีหน้าที่ต้องใช้หนี้แทนไม่จำเป็นก็อย่าไปค้ำประกันใครนะครับนะครับถ้าถ้าโดนฟ้องโดนอะไรต่างๆอย่ารอจนโดนยึดทรัพย์ถ้าโดนยึดทรัพย์มันเจรจายาก นะเมื่อวานนี้มีคนปรึกษามาก็บอกว่าโดนยึดทรัพย์ถ้ายึดทรัพย์แล้วเจรจายากครับเพราะเขามีทรัพย์เป็นตัวประกันแล้วเพราะฉะนั้นต้องเจรจาก่อนยึดทรัพย์มันจะเจรจาง่ายแต่ถ้าเขายึดทรัพย์แล้วเจรจายากเข้าใจนะครับ นะครับนอกนั้นก็เป็นคดีพวกได้รับหมายเรียกจากตำรวจ ตำรวจมีหมายเรียกมาก็ถ้าเราเป็นผู้ต้องหาก็ต้องไปพบพนักงานสอบสวนไม่สะดวกก็ขอเลื่อนไปนะครับให้การปฏิเสธไปก่อนแล้วก็ให้การเป็นลายลักษณ์อักษรปรึกษาทนายความใกล้บ้านท่าน นะครับทนายใกล้บ้านท่านก็ทำแนวทางการต่อสู้คดีถ้าทำผิดก็ยอมรับผิด ถ้าไม่ได้ผิดก็สู้ไป นะหรือบางครั้งก็ต้องการขยายเวลาก็หาทนายไปเจรจาอะไรก่อนนะครับคดีฉ้อโกงลักทรัพย์ยักยอกนับวันจะเยอะ ฉ้อโกงนี่เยอะมากวันๆมีแต่คนโกงฮะ ยืมเงินแล้วก็โกงเบี้ยวเยอะมากหลอกลงทุนหลอกอะไรต่างๆก็เยอะ นอกนั้นก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายแล้วก็การจ้างทำของนี่ก็เยอะนะครับเดี๋ยวนี้ซื้อของขายของก็เบี้ยวถึงเวลาก็ไม่จ่าย นะครับเราก็อย่าไปปล่อยไว้นานเดี๋ยวคดีจะขาดอายุความอันนี้ก็ฝากไว้แล้วก็ปัญหาครอบครัวฟ้องชู้แย่งลูกแย่งบุตรนี่ก็เยอะในแต่ละวันมีปัญหาเรื่องเงินก็มีปัญหาครอบครัว นะขาดเงินก็ขาดรักก็การฟ้องร้องอะไรต่างๆก็รวบรวมพยานหลักฐานจะฟ้องชู้จะแบ่งสมบัติจะอะไรต่างแบ่งหนี้แบ่งทรัพย์ก็ต้องรวบรวมหลักฐานก่อนมีทรัพย์สินเงินทองอะไรบ้าง นอกนั้นก็เป็นพวกที่ผัวเมียไม่จดทะเบียนอยู่ด้วยกันก็ไม่มีกฎหมายคุ้มครอง นะเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ด้วยกันก็ต้องมีบันทึกข้อตกลงนะทรัพย์สินหนี้สินเป็นของใครอะไรไงก็ทำบันทึกไว้ติดต่อทนายความใกล้บ้านท่าน นะครับนะแล้วก็เสร็จแล้วก็ทำบันทึกข้อตกลงอันนี้ก็เรียนให้ทราบนะครับเป็นผัวเมียไม่จดทะเบียนถ้าอยู่ด้วยกันไม่อยากจดทะเบียนก็ทำบันทึกกันว่าทรัพย์สินที่ทำมาได้ร่วมกันมีอะไรบ้างเป็นของใครอ่าอ่าทรัพย์เป็นของใครหนี้เป็นของใครเลิกแล้วตกลงยังไงทำบันทึกไว้นะครับ นะพอทำบันทึกข้อตกลงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ต้องทะเลาะกันเวลาเลิกกันนี่ก็คือการให้ความรู้เบื้องต้นนะฮะ นะครับ แล้วก็นะครับวันนี้มีเรื่องอะไรล่ะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องอะไรครับก็มีเรื่องของ ผู้กำกับโจ้นะหรือโจ้ถุงดำนะครับซึ่ง แขวนคอจนเสียชีวิต ตอนนี้ก็เป็นที่ยุติแล้วไม่ต้องไปเถียงแล้วก็คือเขาแขวนคอเสียชีวิต นะเพราะเท่ากับว่าการเสียชีวิตเป็นผลมาจากการแขวนคอเกิดจากการกระทำของตัวเองเพราะฉะนั้นก็จบ ไม่มีอะไรต้องไปสืบสวนสอบสวนนะเรื่องการตายจบแล้วตายเพราะเกิดจากการขาดอากาศหายใจเขาจบ หมอเขาออกมาเรียบร้อยแล้วหมอหมอผ่าศพมาพูดแล้ว ส่วนหมอที่ออกทีวีทั้งหลายนี่คือหมอไม่ได้ผ่าศพ นะก็คือหมอทางโซเชียลก็วิเคราะห์แบบนั้นแบบนี้อะไรก็ว่ากันไปเขาเรียกว่าหมอโซเชียล นะก็คือหมอนอกสำนวนพูดง่าย นะแล้วก็ฟังไว้นะครับเพื่อความความรู้ความเข้าใจแต่ว่า นะก็ขอให้เชื่อหมอที่เขาผ่าศพเพราะว่าเขาเป็นคนผ่าเองเขาคงจะไม่โกหกตอแหลอะไรหรอกครับเขาก็มีจรรยาบรรณนะเขาแถลงเรียบร้อยแล้วก็เป็นเรื่องของการทำร้ายตัวเองก็จบไปแล้วก็เท่ากับว่าทำร้ายตัวเองแล้วก็ แล้วก็จบแล้วเรียบร้อยวันนี้ก็อาจจะไปผ่าต่อที่จุฬา จะผ่ากี่ครั้งกี่หนมันก็เหมือนเดิมครับ ผมเคยทำคดีของคดีแตงโมมาก็ผ่าที่ตำรวจเสร็จอ่ะอ่ะอ่ะก็ไปผ่านิติวิทยาศาสตร์คือจะผ่ากี่ครั้งก็เหมือนเดิม นะครับจำผมพูดไว้เลยเพราะผมทำคดีแตงโมมานะผ่าร้อยครั้งก็เหมือนเดิม หมอเรียนมาเหมือนกันวิทยาศาสตร์เหมือนกันการแพทย์เหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันหมด มันไม่มีหรอกผ่าศพครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้วแตกต่างกันไม่มีหรอกครับมันเหมือนกันหมด นะคดีน้องชมพู่ก็เหมือนกันก็เหมือนกันนะครับ จำได้ไหมคดีน้องชมพู่อ่ะ คดีน้องชมพู่คดีแตงโมคดีอะไรต่างๆนะครับที่มีการผ่าศพผ่าแล้วผ่าคดีห้างทองจำได้ไหม นะครับจำได้ไหมจะผ่ากี่ครั้งก็เหมือนเดิมเพราะนั้นก็ ก็ก็พี่น้องประชาชนต้องเข้าใจว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์ นะมีหลักการแพทย์จะผ่าร้อยครั้งพันครั้งก็เหมือนเดิมมันไม่เปลี่ยนแปลงอะไรหรอกครับ นะเพียงแต่ว่าการผ่าครั้งที่สองเนี่ย นะมันก็จะ สภาพร่างกายสภาพศพมันก็จะเปลี่ยนไปหน่อยแค่นั้นเองนอกนั้นเหมือนกันหมดไม่มีแล้วครับ วิทยาศาสตร์มีมีสิ่งเดียว นะวิทยาศาสตร์มันเป็นมันเป็นความจริงสิ่งเดียวไม่ใช่ความเห็นทางกฎหมายเพราะฉะนั้นจบแล้ว ไอ้เรื่องสาเหตุการตายนี่จบแล้วตอนนี้เหลือเรื่องเดียวครับว่าการกระทำของเจ้าพนักงานผู้คุมเรือนจำเนี่ยจะมีความผิดหรือไม่เป็นการกระทำที่เป็นการทรมานหรือเปล่าเป็นการลงโทษที่เป็นการทรมานทารุณโหดร้ายไหม แล้วก็มีการทำร้ายจิตใจจนขนาดกดดันให้เขาไปทำร้ายตัวเองหรือเปล่าเหลือประเด็นเดียว นะครับเราไม่ต้องไปพูดเรื่องอื่นแล้วจบแล้วนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับเราเราติดตามคดีความดังๆเนี่ยเราต้องศึกษาหาความรู้ ตอนนี้เหลืออย่างเดียวคือกฎหมายป้องกันการทรมานปีหกห้า นะครับมาตราห้ากับมาตราหกมาตราห้าก็เป็นเรื่องที่ว่า การการทรมาน นะโดยการลงโทษเขาเพราะสงสัยว่าเขากระด้างกระเดื่องหรือเปล่า แล้วก็ไปทำให้เขาจนถึงขนาด <coughs> เสียชีวิตหรือไม่ถ้าเป็นอย่างนั้นก็โทษจำคุกตลอดชีวิตเลยนะครับบทลงโทษอยู่ในมาตราสามสิบห้าตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้ หรือไม่ก็เป็นการลงโทษ นะครับลักษณะทารุณโหดร้ายไหมถ้าทารุณโหดร้ายก็จำคุกไม่เกินสามปีก็เหลือแต่มาตราห้า มาตราหกแล้วก็มาตราสามสิบห้า นะครับก็จบอยู่แค่นี้ วันนี้นะครับถ้าใครที่ติดตามทำการบ้านเนี่ยติดตามรายการทนายคลายทุกข์จะรู้เลยประเด็นเหลือแค่นี้ครับไม่ต้องไปมโนนะครับ ไม่ต้องไปมโนนะโอ้วงจรปิดยังเปิดไม่ครบทำไมไม่เปิดต่อเนื่องไม่ต้องมโนครับมันจบแล้วครับ จบแล้วครับ นะไม่ต้องแล้วนะขนาดห้องฟ้างเท่าไหร่อะไรยังไงนี่ไม่ต้องไปพูดถึงแล้วตอนเนี้ย ต้องโฟกัสไปที่การกระทำของผู้คุมว่าไปกลั่นแกล้งไปใส่ร้ายไปกดดันไปทรมานบังคับจิตใจ นะครับใช้วิธีการทารุณโหดร้าย นะครับ กดดันให้ นะ โจ้ถุงดำเนี่ยถึงขนาดทำร้ายตัวเองหรือเปล่าเหลือประเด็นเดียว ไม่ต้องไปดูแล้วไอ้กล้องวงจรปิดอะไรเนี่ยเขาเปิดหมดแล้วห้องเครื่องขนงขนาดความกว้างความสูงความอะไรมันจบแล้วมันไม่มีอะไรต้องมานั่งถกเถียงกันแล้ว มันเหลืออย่างเดียวว่า จะมีพยานหลักฐานพิสูจน์ได้หรือไม่ว่าผู้คุมเรือนจำ ได้มีการลงโทษมีการทรมานโดยวัตถุประสงค์พิเศษเจตนาพิเศษเพื่อที่จะกดดันให้เขา นะทำร้ายตัวเองจนถึงแก่ความตายหรือไม่ ถ้าสามารถมีพยานหลักฐานยืนยันได้แค่นี้ก็ เอาเจ้าหน้าที่คนนี้ไปลงโทษจำคุกตลอดชีวิตนะครับซึ่งเราต้องพูดกลางๆนะครับใครผิดใครถูกเราไม่รู้เราก็อย่าทำตัวเป็นนะผู้พิพากษาศาลเตี้ยศาลโซเชียลเดี๋ยวนี้เต็มไปหมดนะไม่ได้มีความรู้ทางกฎหมายไม่ได้ไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่อัยการนะครับนะครับแต่ก็สามารถจะนั่งวิเคราะห์วิเคราะห์เลอะเทอะอะไรไปเรื่อยนะฮะ นะครับเพราะนั้นก็เรื่องนี้ก็เหลือที่แค่นี้ว่า จะมีหลักฐานพิสูจน์ได้ไหมว่าผู้คุมเรือนจำเนี่ยไปกลั่นแกล้งเขาไปลงโทษเขาโดยมีเจตนาพิเศษ นะมีวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อที่จะทรมานเขาหรือเปล่า นะจนเขาต้องกดดันจนเขาต้องทำร้ายตัวเองจนถึงแก่ความตายเนี่ย ถ้ามีหลักฐานเนี่ยเจ้าที่คนนี้ก็โดนจำคุกตลอดชีวิตก็เป็นไปตาม กฎหมายป้องกันทรมานมาตราห้ามาตราหกมาตราสามสิบห้า ใครอยากดูเพิ่มเติมก็ลองเข้าไปดูใน Google นะเข้าใจนะ อันนี้อาจารย์เนก็มาให้ความรู้นะครับนะครับกับพี่น้องประชาชนเมื่อเช้านี้ก็เพิ่งบันทึกรายการให้กับสถานีโทรทัศน์ พี พี ที วี กับคุณน้องก็มาสัมภาษณ์เรื่องนี้ว่า ต่อนนี้ไปจะเป็นอย่างไรนี่พี่เดก็อธิบายเพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยสิบเจ็ด สิบแปดปีที่แล้วเนี่ยพี่เดก็ทำคดี นะผู้ต้องหาแขวนคอที่สน.พหลโยธิน ก็แบบเนี้ย โดนตำรวจกระทืบซะยับเลยรอยแตกรอยบาดแผลเต็มไปหมดฟกช้ำดำเขียว นะครับและหลังจากนั้นต่อมาตอนเช้าก็ก็ผูกคอเสียชีวิตเหมือนกัน แล้วก็หลังจากนั้น พี่เดก็เอาไปฟ้องที่ศาลทุจริตก็คดีก็มีมูลสืบพยานไปแพ้ นะครับศาลบอกว่าการที่เขาไปทำผู้คุมไปทำร้ายร่างกายนะหมายหมายถึงว่าตำรวจจะทำร้ายร่างกายผู้ต้องหาเนี่ยเป็นการกระทำปฏิบัติหน้าที่เพราะว่า ไอ้ผู้ตายเนี่ยมันเอะอะโวยวายก็เลยเข้าไป ระงับเหตุแล้วมันต่อสู้ก็เลยสู้กันบาดแผลก็เลยเต็มตัว นะครับและส่วนการการเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากการตัดสินใจของผู้ตายเอง นะครับไม่ได้เชื่อมโยงอะไรกับการกระทำของเจ้าพนักงานอันนั้นก็แพ้ครับอันนี้เล่าให้ฟัง นะครับนะเนี่ยเนี่ยพี่เดทำมาแล้วมันสืบยาก แต่ตอนนั้นเมื่อสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยมันไม่มีกฎหมายป้องกันการทรมาน นะครับเมื่อ สิบเจ็ด สิบแปด ปีที่แล้วแต่ปีหกห้าเนี่ยมันมีกฎหมายป้องกันการทรมานเพราะฉะนั้น นะการพิสูจน์คดีนี้มันจะง่ายขึ้นเพราะมีกฎหมายที่เป็นประโยชน์อยู่แล้ว ว่าคุณไปลงโทษคุณไปทำโทษเขาคุณไปเอาเขาไปขังไว้เนี่ยมันเป็นการทรมานหรือเปล่าบังคับจิตใจเขานะโหดร้ายทารุณหรือเปล่าถ้าสมมุติว่าคุณต้องการที่จะทรมานให้เขาแบบทนไม่ได้แล้วตัดสินใจเอาผ้าขนหนูมาผูกคอเนี่ยถ้าแบบนี้คุณก็โดนตลอดชีวิตนะ นะฮะ โดนจำคุกตลอดชีวิตนะนะทุกวันไม่มีกฎกฎหมายป้องกันการทรมานก็ไม่รู้จะเอาไปใช้ได้ไหมมาตราห้ามาตราหกกับมาตราสามสิบห้าก็ดูกันต่อไปนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบก็นะครับนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับนะเหลือประเด็นเดียวแล้ว ไม่ต้องไปเถียงแล้วครับผ้าขนหนูขนาดใหญ่เล็กไม่ต้องจบแล้วครับ ไม่ต้องครับหมอก็บอกแล้วครับดูจากร่องรอยดูจากอะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของการผูกคอด้วยตัวเองจบแล้วไม่ต้องเถียงนะเหลืออย่างเดียวตัวนี้นะเถียงอย่างเดียวคือ ผู้คุมไปแกล้งเขาหรือเปล่า ไปกดดันไปทรมาน ไปลงโทษเขาโหดเหี้ยมไปไหมแค่นี้ เหลือประเด็นเดียวจะสืบได้มีปัญญาสืบไหมนะจะเอาพยานที่ไหนมาสืบจะใช้อะไรพิสูจน์นะ นอกนั้นไม่ต้องไปเถียงแล้ว นะครับนะเรื่องสั่งลาไม่สั่งลาก็ไม่ต้องแล้วจบแล้ว เพราะอะไรเพราะว่า ไม่ทันได้สั่งลาแล้วเอาผ้าขนหนูมาผูกคอเรียบร้อยแล้ว มันก็น่าจะมาจากเรื่องของการกดดันความเครียดไม่มีทางออก นะเอ่อนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ ในเช้านี้นะใครมีปัญหาข้อกฎหมายอะไรต่างๆไม่ได้รับความเป็นธรรมก็แจ้งมา เมื่อเช้านี้ดูข่าวนะครับเมื่อวานนี้มีคนงาน นะครับที่จังหวัดอุทัยโดน